ผัวเนี่ยสงสัยว่าเมียเราน่าจะมีกิ๊ก ก็เลยไปแอบซุ่มอยู่ที่บ้านที่เพิ่งซื้อใหม่ แล้วจู่ๆมีรถคันสีดำคันหนึ่งเนี่ยขับเข้ามาด้วย แล้วมาพร้อมกับเมีย เมียมาพร้อมกับใคร แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นดูภาพนี้เลยค่ะ ภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นว่ามันเกิดอะไร แต่ที่คุณผู้ชมได้ยินแน่ๆ คือเสียงปืนที่ดังขึ้นมาใช่ไหมคะ
โอ้
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณริมถนนบ้านทาวน์โฮมหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง นายสุวิทย์อายุ สามสิบแปด ปีเนี่ยไปดักรอเมียที่บ้านที่เพิ่งซื้อมาใหม่แต่ยังไม่เข้าไปอยู่นะ และหลังจากนั้นก็มีรถเก๋งคันสีดำเนี่ยมาเมียนั่งมาในนั้นด้วยขับเข้ามานายสุวิทย์คือเอะใจอยู่แล้วเอ๊ะเมียเราน่าจะมีกิ๊กหรือเปล่าถือมีดไปวิ่งไปที่ประตูด้านข้างคนขับปรากฏว่าถูกคนในรถยิงสวนใส่ค่ะ
อ้าว
ส่วนเมียของสุวิทย์เนี่ยได้นั่งรถออกไปพร้อมกับผู้ก่อเหตุก็คือคนที่ยิงปืน หลังเกิดเหตุนายสุวิทย์ก็ถูกยิงนะคะคุณผู้ชมเข้าที่แขนซ้ายทะลุชายโครงกระสุนน่าจะไปอยู่ที่กระดูกสันหลังหนึ่งนัดอาการสาหัสก็นำส่งโรงพยาบาลช่วงค่ำเมื่อวานเมียบอกว่าเดี๋ยวขอไปดูบ้านใหม่หน่อย
อืม
ซื้อเอาไว้ห่างจากที่อยู่เดิมเนี่ยประมาณกิโลกว่าๆแต่ปรากฏเออ
แปลกๆอืม
ทางสุวิทย์บอกว่าทำไมต้องไปดูแล้วไปดูเนี่ยหายไปนานโทรถามเมียตอบกลับมาว่ากินข้าวอยู่
อ้าว
ก็เลยเนี่ยแหละไปดักรอที่บ้านหลังใหม่แล้วจริงๆเมียมาพร้อมกับใครก็ไม่รู้ขับรถเข้ามาที่บ้านนี้แล้วก็มีเหตุการณ์ดังที่ปรากฏในภาพวงจรปิดก็คือสุวิทย์ถือมีดไปแต่ปรากฏว่าถูกคนในรถยิงสวนมาสุวิทย์บาดเจ็บ